เอามาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับแม่เช้าวันพุธโอ้ยวันพุธแล้วเหรือเนี่ย
พุธแล้วครับบอส
เร็วเหลือเกินวันพุธที่ 19 กันยายนนะครับ
ครับ ค่าตัวจะออกแล้วโอ้วันศุกร์
ดู อ๋อเหรอ
ครับบอส
เราออกสิ้นเดือนนะครับได้ข่าวค่าตัว
อ้าว
เรารวบยอดหรือสิ้นปีนะครับรูป
แล้วแต่ไม่เป็นไรครับผม <laughs> อยู่สิ้นปีก็โอเคแล้วล่ะครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าโอ้โห happy มากเมื่อวาน
โอ้มีความสุขวันนี้ครับ
บอกคุณผู้ชมเลยว่าไปทำอะไรมา
เมื่อวานนะครับไปแช่อาบแช่บ่อครับผม <laughs> แช่ลงในอ่างจะพูด
ดี ที่ไม่พูดไปแช่อ่างไปแช่บ่อ
บ่อคล้ายๆเหมือนออนเซ็นครับผมไปแช่
เมืองไทยมีด้วยเหรอฮะ
มีครับผมแถวเหม่งจ๋ายครับ work มากพี่บอลอาจารย์ผมพาไป
มันเป็นจะบ่อน้ำเย็นและน้ำร้อน
ใช่ครับ
ลงไปต้องถอดเสื้อผ้าไหมครับเหมือนญี่ปุ่นไหม
ส่วนใหญ่คนจะไม่ถอดแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้าเส้นหรืออะไรผมก็แก้หมดเลย
โอ้ เดี๋ยวก่อนถ้าแก้แล้วมันจะเข้าเส้นกว่าเหรอ
ใช่มันเข้าเส้นเส้นทุกหมดเลยฮะ <laughs> คือเห็นหมดเลยทุกคนผมไปซาวน่าไปนั่งอยู่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสรุปว่าคุณไม่ใส่อะไรเลยไม่ห่มอะไรเลย
ผมไม่ใส่ผมแก้หมดเลยคนก็บอกว่าน้องแจ็คโอ้พี่ชอบมากดูเช้าดูวู้ดดี้พี่เวลาคุยมองหน้าผม <laughs>
<laughs>
เขาก็ไปมองหน้าผมอ่ะ
แล้วยังไงเขาบอกตรงนั้นแล้วเขาตกใจไหม
เขาม อง ไม่ต้อง ผมไม่รู้มองอะไรแต่คือเขาก็ตกใจอะไรเงี้ยบอกแจ็คทำไมกล้าแก้อะไรเงี้ยคือพอไปแช่ซาวน่ามันต้องแบบขัดเอาเกลือลงข้างขาหรืออะไรเงี้ยผมทำหมดเลย
ทำหมดทุกอย่างเลย
หมดทุกอย่างครับผมเรามีความตั้งใจครับผม
แล้วไม่แสดงว่าคุณต้องมั่นใจในขนาดตัวเองมาก
มั่นใจครับเพราะว่าผมประมาณนิกกี้พิมพ์ครับ
7เลยเหรอครับ
แจ็ค9 นิ้วนี่ โอ้
<laughs>
แจ็ค9 นิ้ว
เอาล่ะพี่อ้อแม่พี่น้องหลายคนคงกำลังทานข้าวเช้าอยู่ในขณะนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนเรื่องหน่อยละกัน
ขอโทษครับขอโทษครับ ครับ
มาพูดถึงเนื้อหารายการเช้านี้กันดีกว่าเช้านี้พบกับคริสเบญจกุลครับคุณผู้ชม
ครับ
อดีตพระเอกนิสัยดีที่โอ้โหข่าวร้ายมากล่าสุดเนี่ยเคราะห์กระหน่ำนะครับเจอโจรบุกยกเขาบ้าน
โอ้
หมดตัวไม่มีเงินเหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียวเขาว่ากันอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งคริสเนี่ยถือว่าเป็นคนที่น่าสงสารมากตั้งแต่ถูกรถชนจำได้ไหมฮะ
ครับ
เพราะลงไปช่วยเหลือผู้คนอื่น
ครับบอส
ผู้คนมากมายจนต้องนั่งรถเข็นนะครับ
ฮะ
พออาการเริ่มดีขึ้นก็เริ่มทำพิธีกรรายการโทรทัศน์
ครับผม
นะฮะแต่พอช่วงน้ำท่วมงานก็น้อยลงและตอนนี้ก็ยังถูกโจรยกเขาอีก
โอ้โจร
โจรเนาะแย่จริงๆวันนี้ต้องมาฟังจากปากเขานะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ไปทำ ครับบอสครับแต่ส่วนอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่ผมทั้งอยากจะดีใจแล้วก็เสียใจครับผม
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้นะแขกรับเชิญที่บอกไปเมื่อวานนี้นะครับผมเป็นขวัญใจของผมครับ
กับ
พี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับผมที่ควงคู่มากับพี่ติ๊งโน้ตนะฮะพร้อม confirm ลมพัดหวนหรือ return เนี่ยนะฮะที่เจ้าตัวบอกจากปากว่าวันนี้เนี่ยรักกันยิ่งกว่าเดิมเมื่อคืนนี้จัดหนักเลย จัดหนักหมายถึงเตรียมคำพูดมาพูดในรายการครับ แน่นอนวันนี้ได้พบกับพี่เขาแน่
จะจัดหนักหรือไม่เดี๋ยวเช้านี้เราจะได้ดูจากหน้าตาของบุ๋มและติ๊งโน้ตว่าเหนื่อยหรือไม่
ครับผม ครับ
เหนื่อยในการเตรียมสคริปต์นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวคุณบอกว่าทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมันข่าวดียังไงข่าวดีคือได้เจอบุ๋ม
ใช่ ข่าวดีคือได้เจอพี่บุ๋มนะฮะข่าวร้ายคือพี่ติ๊งโน้ตแย่งผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าเกิดว่าวันนี้
ครับ
หรือว่าหลังจากนี้ไปติ๊งโน้ตกับบุ๋มคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็เลิกกันสมมติขอให้เกิดขึ้นเลยแต่ถ้าสมมติไป
เลิกกันพี่ติ๊งโน้ต
คุณ ทำไง
ผมรอเสียบแล้วผมออกมอไซค์เลย <laughs> ผมแจ็คแว้นเลย <laughs> ผมจะแว้นเลย
เดี๋ยวต้องถามบุ๋มดีกว่าว่าเขาชอบอวบๆแบบนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ ลองดูครับพี่บุ๋ม
ปิดท้าย ด้วยเรื่องของเพื่อนผมหน่อยดีกว่าคุณอาร์ตอัษฎาแน่นอนนะครับวันนี้ประกาศได้ข่าวว่าประกาศขอกลับเมืองไทยถาวร
ครับ ครับบอส อ๋อ
กลับมาเลยไม่อยู่แล้วสิงคโปร์
อ้าว
ไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นอยากกลับเมืองไทยแล้วอยู่ไปเลยถาวรนะครับ
ทำไมค่าครองชีพแพงเหรอครับ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามอาร์ต
อ๋อ ได้
ทำงานไปทำงานมา สิงคโปร์ดอลลาร์แพงว่ะ
ใช่
อยู่ไม่ไหวนะ
<laughs> ใช่
กินข้าวไม่ได้หรือเปล่าไม่ทราบ
ครับไม่แน่ใจ
พร้อมเปิดตัวสาวคนสนิทคนใหม่นะครับที่เจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเจอกันบ่อยมากๆนะฮะ
อุ้ย
ได้ข่าวว่าคุยกัน24ชั่วโมง
ครับ
นะฮะจะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมในรายการเราเช้าวันนี้นะครับ
ครับผม
7:38 น.เรื่องแรกของวันนี้เมื่อวานนะครับที่คุณบินมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ทำให้นึกถึงวันสิ้นโลกครับทุกท่านตามที่ปฏิทินหลายๆชาติได้ทำนายเอาไว้นะครับ
คือผมเชื่อนะว่าหลายๆประเทศเนี่ยคือคงได้รับผลกระทบไม่ต่างจากพี่น้องชาวไทยแน่นอนครับพี่วูดดี้ครับ
ครับ ล่าสุดเนี่ยต้องขอบอกว่า Daily Mail สุดระทึกทอร์นาโดไฟก่อตัวคุณผู้ชม
ครับ โอ้
ดูเนี่ยเป็นเกลียวสูงกว่า30 เมตร
30 เมตร
หมุนไปกลางป่าแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ครับ
ซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะถูกบันทึกได้โดยคริสแทงกี้นะผู้กำกับภาพยนตร์ชาวออสเตรเลียวัย52เนี่ย
ครับ
โดยระหว่างที่เขากำลังเดินทางสำรวจสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ในเมืองอลิสสปริงของออสเตรเลียได้แหละก็ได้เจอกับเหตุการณ์เนี่ยอย่างที่คุณเห็นสุดระทึกเมื่อทอร์นาโดไฟได้ก่อตัวขึ้นกลางป่าห่างจากตัวเขาไปราวๆ300
ครับ
เมตรซึ่งทอร์นาโดไฟลุกเนี่ยมีความสูงถึง30 เมตร
ฮะ
นะฮะ
โอ้เสียงเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ามันดังคล้ายๆกับเครื่องบินรบอะฮะและภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันสะกดตาของเขาเนี่ยอยู่นานกว่าประมาณ40 นาทีเลยทีเดียวพี่
เขายืนอึ้งเลย
ยืนอึ้งเลย
เป็นคุณคุณไม่อึ้งเหรอเห็นอย่างเงี้ย
โอ้โหอึ้งนี่ครับแต่ถ้าผมรู้สึกว่าถ้ามาอยู่ที่ไทยนะ ตีแบบขูดหวยแน่นอน
ตีเป็นเลขได้เลยเหรอ
ใช่ตีเป็นเลขได้เลยครับผม
อ่ะคุณดูภาพหน่อยดีกว่า
ฮะ
ผมจะถามคุณซิว่าคุณตีเป็นเลขอะไรเนี่ยคุณตีได้เหรอเนี่ย
ผมตีได้เพราะที่บ้านผมเล่นหวยอยู่
อ่ะว่ามาตีมา
<laughs> เนี่ยอย่างสมมุตินะผมดูนะคือทอร์นาโดพุ่งไปเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งและความสูงประมาณ300เมตรหรือ3เมตร
30
30เมตรเลข30นั่นแหละก็คือตีไป 130 งวดนี้มาแน่
อ๋อ 130
ใช่ไม่ถูกผมให้เหยียบหน้าเลย จริงๆผมผิดหลายเหยียบก่อนแล้วครับ
ลงไปซ้อมก่อนไหม
ได้
ลงไปซ้อมก่อนไหมแจ็คอ่ะหรือไม่ก็โทษ
ครับผมครับ
ทีขอมาหรือไม่ก็310ใช่ไหม
ใช่310ตีเอาครับผม
นะครับเอ๊ะแล้วทำไมไม่ขูดล่ะคนไทยชอบขูดไม่ใช่เหรอ
คนไทยอาจจะขูดไม่ได้ว่าอาจจะพองนะ เพราะเป็นไฟหรือไม่งั้นก็โทรถามมดดำเพราะว่าช่วงนี้เขาใบหวยเก่งพี่มดดำใช่ครับ
นะครับช่วงนี้เขามีอะไรดีเนาะเขาถึงได้ตัวเลขเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
อาจจะเป็นเรื่องที่เขาไปกินโน่นกินนี่พักหลัง
กินอ๋อชิมรายการอาหารเขา
ประมาณนั้นแหละคิดไปไกลนะครับ
ครับ ครับผม
ทอร์นาโดไฟเนี่ยเกิดจากเปลวไฟคุณผู้ชมขอโชว์ภาพอีกครั้งหนึ่งเกิดจากเปลวไฟบนพื้นดินนะครับที่ถูกกระแสลมเนี่ยหอบขึ้นสู่อากาศในแนวตั้งซึ่งทอร์นาโดไฟไม่ได้เกิดขึ้นให้เห็นได้บ่อยๆนะฮะเพราะว่าต้องอาศัยปัจจัยด้านสภาพอากาศแล้วก็กระแสลมที่เหมาะสมพอดิบพอดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าเกิดทอร์นาโดไฟขึ้นที่เมืองไทยนะครับคิดว่าคนไทยจะกลัวหรือเปล่า
ผมว่าคิดว่าไม่ครับ ไม่เหลือฮะถ้าเห็นจะอย่างนี้คือแบบคงแบบโอ้คงไม่สนุกกันแน่นอนแต่อาจจะตีเป็นเลขหวยหรืออะไรเงี้ยอย่างที่เคยบอกไปเพราะว่าคนไทยชอบอะไรแปลกๆแล้วก็จะชอบตีเป็นหวยอะไรเงี้ยครับผม
มาเข้าเรื่องต่อไปกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกๆผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะต้องถามว่าโลกจะแตกหรือไม่เพราะคนเขาบอกเห็นภาพแบบนี้ในโลกมันจะแตกถ้าสมมุติว่าโลกจะแตกขึ้นมาจริงๆถามว่าคุณจะทำอะไร
โห ถ้าเป็นผมนะ ผมอาจจะ สิ่งที่ผมทำเลยคือผมอยากบวชให้แม่ก่อนครับผม
ครับ
แล้วก็ผมก็อาจจะมีเมีย <laughs> จริงๆแล้วคือถ้ามีเมีย
สมมติพรุ่งนี้โลกแตกปุ๊บวันนี้คุณจะ
ผมมีเมียก่อนก็แล้วกัน แม่ขอโทษ
แต่แม่ก็รักไง
แม่ก็รักอยู่
แต่แม่ก็ต้องเป็นสักขีพยานด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
มีเมียและมีลูกเลยไหม
โอ้แน่นอนแหละไม่รับงานทั้งวันน่ะ
นะ
เด็กมันเครียดอะตั้งแต่เด็กแล้วทำงานอะเมียไม่มีเลยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยววันนี้เราปรึกษาบุ๋มปนัดดา
ครับผม ได้ครับ
ว่าเขาจะเปิดใจให้คุณได้ไหมหรือไม่แน่อาจจะเป็นรักสามทางก็ได้
ใช่แล้วผมจะ ไม่เป็นระยะดีกว่า
ไม่ติ๊กโน้ตบุ๋มและคุณไง
อ่า
เวลาติ๊กโน้ตไปแข่งรถคุณก็
อันนี้แจ็คแฟนฉันไอ้ผมแฟนแจ็คแน่ นี่ก็ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เรื่องต่อไปนะครับไปรู้จักกันนี่ดีกว่าคุณรู้จักแน่นอนคู่รักแวมไพร์หรือเปล่า
ครับผม คุณรักแวมไพร์ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้สื่อดัง The Sun อังกฤษเนี่ยได้ออกมารายงานข่าวร้อนนะครับว่าพระเอกแวมไพร์เนี่ยโรเบิร์ตแพตตินสันแล้วก็คริสเตียนสจ๊วตในขณะนี้กลับหวนมาคืนดีใหม่แล้วอีกครั้งหนึ่งเพราะโรเบิร์ตมีความรู้สึกว่าโอ้โหคริสเตียนแซ่บเหลือเกินอ่ะ
อ่า
ทนไม่ไหวต้องหวนกลับมาใหม่นะครับซึ่งคริสเตียนสจ๊วตเองเนี่ยก็บอกโอเคนะฮะโรเบิร์ตบอกว่าเขานะคนเราเนี่ยย่อมผิดพลาดกันได้และคริสเตียนก็ยอมรับผิดทุกอย่างที่สำคัญเนี่ยเขากับคริสเตียนเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ห่างกันได้
อ่า ครับ
จึงตัดสินใจกลับมาสานต่อความรักกันอีกครั้ง
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ถ้าคุยกันเองคงไม่สนุกแน่นอน
ครับ
ถามอีก3ท่านดีกว่าที่มาร่วมรายการกับเราในเช้าวันนี้ขอต้อนรับคุณบุ๋มคุณติ้งโนตและคุณอั๊ดอัษฎาครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะ อันนี้กลับมาเมืองไทยแล้ว
กลับมาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่
ถ้าของชื่อไทยหรือเปล่าเดี๋ยวได้ถามแน่นอน
สวัสดีครับแจ็ค
ได้ครับพี่
นะครับส่วนคู่นี้คุณไม่อยากเจอคุณไม่อยากเจอตรงกลางใช่ไหม
ผมเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะพี่ ก็ได้หมดครับผม
ติ๊กโน้ตสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ดีครับ
ที่หวนกลับมาคืนดีนะครับ
ครับผม
คุณบุ๋มพ้องจะไปออกงานราตรีสโมสรแล้วนะครับใน
นี่ชุดรายการเช้า
อ๋อซอฟ
นี่ซ้อมๆใช่ไหมฮะ
ซอฟซอฟซอฟเบาๆชุดตักบาตร
โอ้โหชุดตังบ้า
มันต้องใบเตยเลยนะที่มารายการเราก็จะประมาณนี้ไปตามไปตักบาตร
ใบเตย
ชอบใบเตยเลยสิ
ด้วยเขาพูดใบเตยได้ตามเขา
ชอบมาก
อันนี้เขาชอบใบเตยอาสยามมาก
วาวอีกแล้วนะ
มันเขี้ยวเลยครับ
เข้าเรื่องกันดีกว่าครับทุกท่านอย่างที่ถามไว้นะฮะพูดถึงเรื่องของโรเบิร์ตกับคริสเตียนถ้าเกิดว่าคุณพบว่าคนที่คุณรักเนี่ยไปมีชู้เอาง่ายๆเลยภาษาง่ายๆ
ครับ ครับ
คุณจะยอมให้อภัยไหมถ้าเขากลับมาคุณบุ๋ม
อือหือ คือต้องขึ้นอยู่กับสภาวะการนะคะว่าตอนนั้นคู่เราเป็นยังไงอะค่ะถ้าเกิดโอเคมันยังรักอยู่ดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาไปแอบมีคนอื่นก็อาจจะรับไม่ได้ ค่ะ
อะไร
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารนะเพราะว่าคือคริสตินเขาอยู่ในสายตาในกระแสของปาปารัสซีในยุคนี้
ครับ
คือจริงๆถ้าเป็นเรื่องปกติคือเราจะไม่รู้
ครับ
ว่าเขาไปทำอะไรยังไงอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของคู่กันอยู่แล้วถ้า
ครับ
เขาจะไปนอกใจแต่ว่าเผอิญคือเขาไปนอกใจก็แบบมัน สื่อมันเห็นกันทั้งโลกอ่ะ แล้วผมก็ว่าคริสตินเองเขาก็พยายามที่จะเหมือนแก้ไข
ครับ
โดยที่เขาก็ออกมาทันทีเลยขอโทษทางโรเบิร์ต
ไม่แต่ถ้าเป็นคุณเหรอแฟนคุณไปนอกใจคุณแล้วคุณโกรธคุณจับได้ละสื่อทั้งโลกจับได้นะแล้วเขากลับมาอาร์ตขอกลับคืนขอกลับคืนดีคุณยอมไหม
ผมก็ว่าผมเห็นใจนะเพราะว่าถ้าติดตามข่าวคือจริงๆโรเบิร์ตเองเขาก็บอกว่าคือผมไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบข่าวลือแต่เขาบอกว่าโรเบิร์ตเองเขาก็สงสารเลยมาเรียกมาเคลียร์
ครับ
แต่ว่าเขาก็เจ็บใจ
ครับ
แต่ว่าคำถามคือผมจะทำใจได้ไหมผมว่า ก็ทำใจยากนะแต่ว่าผมก็คงใช้เวลานิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ติ๊กโน้ตทำใจได้ไหม
ผมคิดว่านะครับถ้า คนรักกันแล้วถ้าแฟนเราไปมีคนอื่นเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบเสียใจมากอยู่แล้วแล้วก็การที่เราทำใจนี่ถ้าเรารักเขาจริงๆแล้วเขากลับมาหาเราจริงๆเราก็
ครับ
ควรจะอีกใจหนึ่งเพื่อลองดูอีกสักครั้งหรือว่าไม่นั้นก็ตัดไปเลยอะไรประมาณนี้
แล้วเป็นคุณไหวเหรอคุณจะให้อภัยเหรอ
ผมเคยมีเรื่องนึงที่ผมโกรธเขาอยู่ตอนนี้ครับคือผมเนี่ยคือตอนนั้นผมเคยคบกับเขาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาแล้วผมก็บอกว่าผมมาไปแทงสนุกเขาบอกอย่ามาโกหกเอาจริงไปไหนมา
อ่า อ่า
ก็ไปแทงสนุกไงคือแบบเราก็แบบเคลียร์เขาอะเอาจริงคือเขาก็เถียงผมอีกอะ
อ่า อ่า
กูไปนอนกับผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงมันก็เดินกลับไปออกข้างนอกแล้วก็พูดทิ้งท้ายอะบอก
ครับ
มึงกับกูหายกัน ผมเลยเอ้า ตกลงคือแนนที่เราคบมานี่คือ แนนรอให้เราตอบแค่นี้ใช่ไหม
อ่า
คือแนนบอกมึงกับกูหายกันไอ้แจ็ค แล้วเขาก็เดินกลับไปแล้ว
ดีนะนะครับก็สนุกไป
ผมเลยไม่คบใครแล้ว
เออ
วันนี้
เออ
ขอบคุณอาจารย์บอลนะครับมุกนี้
เออ ทุกท่านเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครไปทำให้คุณตุ๊กตาจิตรลดาของขึ้นคุณตุ๊กตากันตนาใช่ไหมรู้จักใช่ไหมฮะของขึ้นโพสต์ข้อความลงใน
ครับผมครับ
Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวนี้เวลาคนเราใจร้อนเนี่ยมัน
ครับ
ยั้งมือไม่ได้จริงๆนะโดยเฉพาะดาราตอนนี้โพสต์ใหญ่พี่ตุ๊กตาอาจจะโกรธมากจริงๆแชร์พฤติกรรมของดาราบางคนที่รับแต่งงานนอก
เออ ครับ
ทำเอาคิวกองละครปั่นป่วนแถมยังเหน็บถึงผู้จัดการดาราบางคนนะฮะที่ทำตัวเหมือนเห็บเหาเกาะดารากินสรุปใจความได้ว่าคุณตุ๊กตาเน้นเรื่องความมีวินัยในการทำงาน
ครับ โอ้ อ่า
การทำงานกับคนหมู่มากนะเราจะเห็นแก่ตัวไม่ได้
ครับ
เช่นนัดเช้ามาเกือบเที่ยงนะถือว่าตัวเองดังแล้วก็ปล่อยให้ทุกคนต้องมานั่งรออยู่คนเดียวนะฮะ
โอ้ อ่า
บุ๋มจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
บ่อย
ทำยังไงดีล่ะถ้าเป็นคุณ
ก็อย่างบุ๋มเองเนี่ยเราไม่ใช่ดาราตัวเมนไงดาราเป็นพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีทางช่องเขาก็กำหนดมาให้กับละครเรื่องนั้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เคยนัดเนี่ยของพี่ตุ๊กตาเนี่ยแหละแต่รอตัวเมนไงเราไปนัดเรา7 โมงเช้าเริ่มถ่ายบ่าย 3
โอ้
อืม
จ้ะ
แล้วบ่นคุณบ่นไหมหรือว่า
นิดๆนะ
มีแอบกัดไหม
นิดๆนะนิดๆนิดหน่อย
นิดหน่อย
ใส่ชุดนี้ไปป่ะครับ
พูด เซ็กซี่กว่านี้
อ๋อเซ็กซี่กว่านี้
คุณบุ๋มเนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะสายแม้แต่ชั่วโมงเดียวเธอวีเลยแหละแต่เดี๋ยวนี้เธอโง่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปติดเกมคือมีสมาธิ
ครับ ครับ อ๋อ
ทำอย่างอื่นได้
ครับ
คือแรกๆเนี่ยรับไม่ได้แรกๆรับไม่ได้ว่าทำไม1
โอ้
ชั่วโมงการสายนี่คือคนเราตรงเวลาคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันไงนี่คือการทำงานเราไม่เคยเห็นว่าทีมงานจะต้องมารอเราก่อนคือเราทุกคนคือทีมเวิร์คคือทีมงานเหมือนกันหมดแต่เพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็นัด7มา7 4นัด8มา8 4แรกๆคือรับไม่ได้ว่าทำไมถึงบางคนทำหน้ามาถึงปุ๊บทำหน้ารีบๆรีบๆไหนแต่งหน้าตรงไหนแต่งหน้าตรงไหนแล้วทำเหมือนวีนอะทั้งๆที่เฮ้ย เรารออยู่ตั้งเป็นชั่วโมงไม่เห็นพูดอะไรทักทายเราสักคำก็ไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องไง
ที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างนี้บ้างไหมมันมีไปสายครึ่งวันไหม
อ๋อ ไม่อะครับคือจริงๆที่ต่างประเทศคือทุกอย่างมันเป็นระเบียบครับคือตามเวลาผมว่าจริงๆอย่างเมืองไทยเราก็จะติดไทยไทม์คือถ้าแบบนัด10 โมงก็บ่ายโมงอะไรแบบนี้ครับซึ่งเข้าใจได้ครับผมว่าคือถ้าผู้จัดการหรือว่าทางพวกงานรวมๆคือสามารถจัดคิวได้
ครับ ครับ เวลาไทย 11 ครับ
ลงล็อกมันก็คือมันก็ไม่เบียดกันนะครับ ครับ
จริงๆผมว่าหลังๆในกองถ่ายเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะพฤติกรรมคือจะพยายามไม่ถ่ายดึก
ใช่ครับ อืม
จะพยายาม on time แล้วผมว่าหลังๆเนี่ยถ้านักแสดงที่เข้ามาใหม่เขาก็จะพยายาม on time ตรงต่อเวลาอย่างพวกเรานี่ตรงต่อเวลามาก
ใช่ครับผม แต่วันนี้ขอโทษจริงครับ <laughs> ยอมอันนี้ไม่โกหกไงก็คือ
ได้ข่าวว่าวันนี้มา6 โมงกว่านี่นะ
ครับเกือบไม่ทันนะครับ
นะครับช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันเต็มๆกับเขาคนนี้ดีกว่านะครับให้ทุกคนพักก่อนคุณคริสเบญจกุล
ครับ
ชีวิตตอนนี้เขาบอกว่าสุดช้ำมากนะครับพ่อเสียชีวิต
ครับ
น้องชายไม่เหลียวแลนะฮะซ้ำร้ายบ้านเจอยกเขาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองหมดตัวไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับติดตามช่วงหน้าครับ
พักกันแป๊บนึงครับ